สำหรับอ่าอานิสงส์การบูชาพระธาตุพระบรมธาตุแห่งนี้นะครับ จะมีผลต่อชีวิตของของผู้ที่สักการะบูชาอย่างไรบ้างครับ
ที่ได้แน่ๆเลยนะ
ครับ
คือความใจเย็นและเย็นใจ ความสบายใจจะเกิดขึ้น เพราะว่าจะทำให้เขาอะ หมั่นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเยอะขึ้น ส่วนเหตุอื่นก็แล้วแต่บารมีของแต่ละคน แต่ฉันคิดว่าคนที่ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ย่อมเกิดปัญญา เมื่อคุณเกิดปัญญาคุณก็ใช้ปัญญานั้นนะแก้ไข สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวันได้ มันคือเหมือนหัวใจของพระพุทธศาสนาเลย
ครับ
ทานศีลสมาธิปัญญา คนมีทาน ก็อยากมีศีล คนมีศีล ก็อยากปฏิบัติ ปฏิบัตินั่งสมาธิ
ครับ
คนมีสมาธิมีสติ ก็ย่อมเกิดปัญญา ในเมื่อเกิดปัญญาก็ใช้ปัญญานั้นแก้ไขปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้น เหตุที่เกิดได้เท่านี้ที่บอกได้คือเท่านี้
อืม อืม
แต่อันอื่น เราไม่สามารถทราบได้มันอยู่ที่บารมีบุญของแต่ละคน
ครับ เออแล้วบางท่านที่ที่เขาบูชาไปแล้วเนี่ย ชีวิตเขาดีขึ้นด้วยด้วยศีลด้วยปัญญาสมาธิของเขา ด้วย
ในความคิดของฉัน
ครับ
คือด้วยปัญญา เพราะว่าการนั่งสมาธิเสร็จเขามีปัญญาเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อเขามีปัญญาเขาแก้ไข ปัญหาของเขาได้
อืม
ถ้าเขามีปัญหาปุ๊บเขาจะมีสติแล้ว เพราะว่าเขาไหว้พระสมมตินั่งสมาธิเสมอ ถ้าเขามีปัญหาเข้ามาปุ๊บเขาจะมีสติละเมื่อเขามีสติเขาก็ต้องมีปัญญาที่จะแก้ไขปัญหานั้น
ครับ แล้วองค์พระธาตุนี้มีมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้แล้วเนี่ย เคยมีผู้รู้เขามาทดสอบอะไรไหมครับ ว่าว่าอันนี้ของจริงของปลอมอะครับ
ก็มีหลายคนอยู่ ก็มีหลายคนอยู่ก็มาพิสูจน์กันเอง ก็พิสูจน์ก็แล้วแต่เขา
อืมตามขั้นตอนของเขา
อ่ะแล้วเขาก็เขาก็รู้ว่ามันจริงอยู่แล้วแหละ
อื
เพราะว่าแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดคือไม่เท่ากันสักเม็ดอ่ะ
ม อืม ครับ
อ่าพระธาตุไม่เท่ากันสักเม็ดอ่ะ
อืมเพราะว่าถ้า
ดู หยิบมาดูปุ๊บมันจะรู้เลยว่าไม่เท่ากันสักเม็ดเลย
อืมถ้าถ้าหล่อจากโรงหล่อก็ก็จะเป็นขนาดเท่ากันอยู่แล้ว
มันจะต้องเท่ากัน
ครับ
มันต้องเท่ากัน
อืม ครับ
บางเม็ดก็อ่าบางเม็ดก็แตกเงี้ยบางเม็ดก็เป็นวงรีอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยใกล้จะออกมาเป็นสองอันแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม อืม
อันนี้สองอัน
ครับ
นี่เนี่ยจะเป็นสองอันละเนี่ย
ครับ อืมก็เสด็จมา
อ่ะจอยดู
น่าอัศจรรย์
อันเนี้ยสองอัน
อืม นะฮะ
เตรียมไว้เลยสองอันนะอันนั้นนะ
เอ่อกำลังจะขยายออก
อ่าน่ะเห็นไหม
แตกตัวออก
เราเราสามารถพิสูจน์ได้ดูดูได้ด้วยตาเปล่าไง
ครับ อืม
ฉันนั่งมองนะ
ครับ
โอเค เอ๊ะ ทำไมเพิ่มอ่ะ แล้วเพิ่มมาได้ยังไง
ครับ
คำถามนั่นน่ะมันอยู่ในสมองฉัน
ครับ
แล้วฉันเป็นคนชอบพิสูจน์ไง
ครับ
ฉันก็เอานั่งมานั่งเอาเอามาใส่อย่างเนี้ยใส่อย่างเงี้ยใส่พานเนี่ยฉันมานั่งเขี่ยดู
ครับ
เขี่ยดูว่าเอ๊ะ
อืม
เกิดขึ้นมาได้ยังไง ฉันก็เลยสรุปได้ว่า
อืม
มาโดยอากาศ มันจะแล้วก็เป็นเม็ดเล็กๆแล้วสุดท้ายก็
อืมอากาศ
มาโดยการแบ่งตัว และมาโดยการแตก
อืม
แตกเลยเม็ดใหญ่แล้วก็แตกแตกแล้วก็หล่อกลม
อืมอืม อืม ครับ
เออ เป็นอย่างนี้จริงๆ
อืม เป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับสำหรับ
<laughs> เออ
พระธาตุที่ครูบาได้มาและบาง บาง เอ่อ พระอบนะฮะ อันนี้จะออกสี สี ทอง นะครับ ออกสีทองทองหน่อย ส่วนข้างบนจะออกสีชมพูหน่อย
ใช่
นะครับ ความเข้มของสีเห็นชัดเจนนะครับ แต่
ก็เพราะว่าตัวนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหมือนกัน
อื
ใกล้ละใกล้จะเปลี่ยนสี
ม อืม อย่างน่าอัศจรรย์นะครับ สีของพระธาตุที่เสด็จมาที่นี่